สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับ เข้าสู่วิชาการงานอาชีพนะครับ ซึ่งก็อยู่กับคุณครูนันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนี้นะครับ เรื่องเสื้อผ้าของหนูนะครับ ในแผนการจัดการเรียนรู้ที่หนึ่งนี้นะครับ เด็กๆจะได้เรียนเกี่ยวกับการเลือกใช้เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับรูปร่างและวัยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหานะครับ คุณครูมี คำถามมาถามเด็กๆดังนี้ครับ เสื้อผ้าชุดใดเหมาะกับคนรูปร่างอ้วนนะครับ ระหว่างหมายเลขศูนย์หนึ่งและศูนย์สอง ติ๊กตอก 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 เฉลยก็คือหมายเลขศูนย์สองนั่นเองนะครับ เสื้อผ้าชุดใดเหมาะสำหรับวัยเด็ก ติ๊กตอก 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 เฉลยก็คือหมายเลขศูนย์หนึ่งนั่นเองครับ เรามาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในแผนการจัดการเรียนรู้ที่หนึ่งนี้นะครับว่า เมื่อเด็กๆเรียนจบในแผนการจัดการเรียนรู้นี้แล้ว เด็กๆจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เด็กๆจะต้องรู้ก็คือเด็กๆจะต้องอธิบายการเลือกใช้เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับรูปร่างและวัยได้นะครับ เขียนวิธีการเลือกใช้เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับรูปร่างและวัยได้ และเห็นประโยชน์ของการเลือกใช้เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับรูปร่างและวัยครับ ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหานะครับ เรามาดูเรื่องของวัยกันก่อนดีกว่านะครับ วัยเด็กนะครับ เริ่มตั้งแต่อายุ สองถึงสิบสอง ปี ครับ ต่อมาวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นเริ่มตั้งแต่อายุ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด ปีครับ วัยผู้ใหญ่นะครับ วัยผู้ใหญ่เริ่มตั้งแต่อายุ ยี่สิบสองถึงห้าสิบเก้า ปี วัยชรานะครับ เริ่มตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนั่นเองครับ เมื่อเรารู้เรื่องของอายุแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะรูปร่างนะครับ ว่าลักษณะรูปร่างเป็นแบบไหนนะครับ อันแรกเลยนะครับ คนที่มีรูปร่างผอมนะครับ คุณครูมีตัวอย่างของคนที่มีรูปร่างผอมมาให้เด็กๆดูนะครับ นี่เลย คุณใหม่ดาวิกา คุณหมากปริน ส่วนลักษณะของคนที่มีรูปร่างอ้วนนะครับ เช่นคุณโกตี คุณแจ็คแฟนฉันแบบนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับรูปร่างนะครับ สำหรับคนที่มีรูปร่างผอมนะครับ มีหลักการเลือกเสื้อผ้าดังนี้นะครับ ก็คือจะต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่พอดีตัว มีสีอ่อนๆ เช่นฟ้าอ่อน เหลืองอ่อน ชมพู เป็นต้นนะครับ เพราะว่าการที่เราเลือกเสื้อผ้าที่พอดีตัว แล้วก็มีสีอ่อนๆ จะช่วยทำให้เราดูตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าเราจะใส่เสื้อผ้าที่มีลวดลาย คนที่ผอมๆ ก็ต้องใส่เสื้อผ้าลายดอกใหญ่ หรือลายตามเส้นขวางนะครับ เพื่อให้ดูอ้วนขึ้น มีน้ำมีนวลขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของคนที่ใส่เสื้อผ้าสีฟ้าอ่อน สีเหลืองอ่อน สีชมพูนะครับ อันนี้คือลายดอกใหญ่เหมือนที่คุณครูบอกนะครับ แล้วก็ลายตามขวางนั่นเองครับ อ่ะ เรามาตอบคำถามคุณครูกันบ้างว่า คนที่รูปร่างผอมเนี่ยเขาเหมาะกับ การใส่เสื้อผ้าแบบไหนนะครับ ช่วยเด็กผู้หญิงคนนี้เลือกหน่อยระหว่าง หนึ่ง ลายตามขวางกับ สอง ลายสีดำ ได้แล้วใช่ไหมครับ คำตอบก็คือลายตามขวางนั่นเองครับ คนที่มีรูปร่างผอมเนี่ยเหมาะกับการเลือกเสื้อผ้าแบบไหนครับ ระหว่างลายดอกเล็กกับลายดอกใหญ่ คำตอบที่ถูกต้องก็คือลายดอกใหญ่นั่นเองครับ แล้วคนที่มีรูปร่างอ้วนล่ะ มีหลักการเลือกเสื้อผ้าแบบไหน คนที่มีรูปร่างอ้วนนะครับ ก็ควรจะสวมใส่เสื้อผ้าที่หลวมเล็กน้อย มีสีเข้ม สีเช่น สีน้ำเงิน สีน้ำตาล สีฟ้าเข้ม สีดำ เพราะว่าการที่เราใส่เสื้อผ้าหลวมๆ การที่เราใส่เสื้อผ้าเข้มๆนะครับ จะทำให้เราดูตัวเล็กลง ถ้าเสื้อผ้าที่มีลวดลายก็ต้องเป็นลายดอกเล็กๆ หรือลายเส้นแนวตรงนะครับ เพื่อให้เราดูผอมแล้วก็สูงขึ้นนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของสีน้ำเงิน สีน้ำตาล สีฟ้าเข้ม สีดำ อันนี้ก็เป็นลายดอกเล็กนะครับ เพื่อให้ดูตัวเล็กลง อันนี้ก็เป็นลายขวาง ไอ้ลายตรงนะครับ เพื่อให้เราดูสูงขึ้น อ่ะ เรามาช่วยเด็กคนนี้เลือกเสื้อผ้านะครับ ว่าเขาจะเหมาะกับแบบไหน ระหว่างสีขาวและสีดำ คนที่มีรูปร่างอ้วนเหมาะกับเสื้อผ้าสีดำนั่นเองครับ คนที่มีรูปร่างอ้วนนะครับ เหมาะกับเสื้อผ้าแบบไหน ระหว่างลายดอกเล็กและลายดอกใหญ่ คำตอบก็คือลายดอกเล็กเพื่อให้ดูตัวผอมลงนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับวัยดีกว่าครับว่าแต่ละช่วงวัยควรแต่งกายแบบไหน ในวัยเด็กนะครับ ก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่สีสดใสรูปแบบน่ารักไม่รุ่มร่าม เมื่อสวมแล้วสามารถถอดออกง่ายไม่คับหรือหลวมจนเกินไป และอาจมีลวดลายการ์ตูนได้ คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะครับ ต่อมานะครับ วัยรุ่น เขาบอกว่าวัยรุ่นจะต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีสันสดใสหรือสีอ่อนๆ แบบของเสื้อผ้าเป็นไปตามความนิยมแต่ละบุคคล และควรเลือกแบบที่สุภาพไม่และไม่รัดรูป หรือเน้นรูปร่างของผู้สวมใส่มากจนเกินไปนะครับ และนี่คือตัวอย่างครับ ต่อมาวัยผู้ใหญ่นะครับ วัยผู้ใหญ่ก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่มีสีสุภาพเรียบร้อยนะครับ เพื่อให้ดูสง่างาม แล้วก็เหมาะสมกับวัยและเหมาะสมกับบุคลิกภาพของตนเองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูวัยชรานะครับ วัยชราอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป ควรเลือกเสื้อผ้าที่มีสีสันไม่ฉูดฉาด สุภาพเรียบร้อยมองดูสง่างามครับ อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้ดูนะครับ ต่อมานะครับ การเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสีผิวนะครับ สำหรับคนที่ผิวขาวนะครับ สวมใส่เสื้อผ้าได้ทุกสีเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม เช่น สีส้ม สีเหลือง สีเขียว เป็นต้นนะครับ ต่อมาคนที่ผิวสองสีนะครับ จะผิวดำก็ไม่ดำ จะขาวก็ไม่ขาวนะครับ ต้องสวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อนนะครับ เช่น สีฟ้าอ่อน ชมพูอ่อนนะครับ ต่อมาคนที่มีผิวคล้ำนะครับ คนที่มีผิวคล้ำจะต้องสวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อนนะครับ เช่น สีฟ้าอ่อน ชมพูอ่อน ยกเว้นเสื้อผ้าสีเข้ม เช่นสีแดง สีส้มแบบนี้นะครับ เพราะมันจะตัดกับสีผิวมากเกินไปนะครับ เรามาดูหลักการสวมใส่เสื้อผ้ากันบ้างดีกว่าครับ สำหรับหลักการสวมใส่เสื้อผ้าก็มีดังนี้นะครับ หนึ่ง ใส่เพื่ออำพรางส่วนที่บกพร่องนะครับ เช่นบางคนอ้วน บางคนผอม บางคนต้นแขนใหญ่แบบนี้นะครับ เราก็มีเสื้อผ้าเพื่อที่จะปกปิดและอำพรางนะครับ สอง เลือกใส่เสื้อผ้าที่ให้เข้ากับสีผิวนะครับ และสุดท้ายจะเป็นหลักการของการดูแลรักษาซ่อมแซมเสื้อผ้าให้อยู่ในสภาพดีตลอดเวลาครับ ต่อมานะครับ เรามาพูดถึงประโยชน์ของการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับรูปร่างและวัยนะครับ การใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับรูปร่างและวัยมีประโยชน์ดังนี้ครับ หนึ่ง ช่วยปกปิดร่างกายให้อบอุ่น สอง ช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพให้ดูดี สาม เป็นที่ชื่นชมของผู้พบเห็น และ สี่ ทำให้เราเกิดความมั่นใจในตนเองนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปบทเรียนกันก่อนดีกว่านะครับ สำหรับการเลือกใช้เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับรูปร่างและวัย เขาบอกว่าจะช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพให้ดูดี ช่วยปกปกปิดร่างกายให้อบอุ่น และเป็นที่ชื่นชมของผู้พบเห็นนั่นเองครับ และนี่คือใบงานของคุณครูในวันนี้นะครับ ก็คือการเลือกเสื้อผ้านะครับ เป็นให้นักเรียนเขียนการเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับรูปร่างและวัยตามที่กำหนดให้ถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เขาถามว่าเสื้อผ้าชุดนี้เหมาะสมกับผู้ที่มีรูปร่าง เหมาะกับผู้ที่มีสีผิว เหมาะสำหรับวัยไหน แล้วก็เหมาะที่จะใส่ไปที่ไหนนะครับ อันนี้คือข้อสองนะครับ และอันนี้คือข้อสามครับ ครับสำหรับบทเรียนในแผนการจัดการเรียนรู้ที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สองนี้นะครับ ก็จบลงแล้วนะครับ หวังว่าเด็กๆทุกคนนะครับ จะสามารถเลือกเสื้อผ้าได้เหมาะสมกับตนเองนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย